สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับออยอีกแล้วนะคะกับการรีวิวรถยนต์ Ford นะคะจากโชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะวันนี้นะคะออยก็จะพามาชมรีวิวนะคะเป็น Ford Ranger รุ่น XLT นะคะเป็นตัว Cab นะคะเป็นเกียร์ออโต้ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 797,000 บาทนะคะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.2 ลิตรนะคะให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 160 แรงม้านะคะแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรเลยออยมาพร้อมกับสีขาวคันนี้เลยเดี๋ยวออยจะพาไปชมกันนะคะว่าคันนี้เขามีชุดแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างมีระบบความปลอดภัยอะไรมาให้บ้างนะคะเริ่มจากในส่วนของชุดด้านหน้าเลยมาพร้อมกระจังหน้านะคะขนาดใหญ่ของชุด F150 Spider เป็นหน้ากระจังสีดำด้านพร้อมฟอนต์คำว่า Ford FORD นะคะเป็นสีดำตัดด้วยสีขาวพร้อมไฟ LED ที่หน้ากระจังทั้งหมด 3 ดวงนะคะ ส่วนกันชนด้านล่างนะคะเราเปลี่ยนให้ยกชุดเลยนะคะตัวนี้เป็นกันชนสีดำด้านนะคะพร้อมกับตัวแคร้งด้านล่างซึ่งเป็นสีโครเมียมเนาะ แล้วก็ ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกรุ่น XLT เขามีมาให้แล้วจากโรงงานแล้วก็ในส่วนของชุดหน้า F150 นะคะเขาจะมีเป็นไฟตัว C แบบฝังที่ตัวกันชน มาให้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้าอัปเกรดให้จากไฟเดิมที่เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เป็นไฟหน้า Mustang นะคะเพิ่มในส่วนของครีบฉลามให้3ครีบไฟ Daytime Running Light ไฟลูกแก้วนะคะแล้วก็ไฟวงแหวนด้านนอกนะคะเรามีให้เลยแล้วก็เพิ่มในส่วนของชุดครอบไฟหน้าสีดำด้านให้ด้วย ด้านบนนะคะมาพร้อมกับสกู๊ปทรงฟิตนะคะจะเป็นสีขาวหรือว่าสี two-tone นั่นเองเป็นสีตัวรถตัดด้วยสีดำด้านนะคะพร้อมกับรูปม้าที่ตัวด้านหน้าของตัวสกู๊ปด้วยนะคะเรามีเป็นรูปม้ารูปแรดลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าอยากได้เป็นแบบไหนเนาะ เดี๋ยวพามาชมในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะด้านข้างมาพร้อมกับชุดคิ้วล้อนะคะเป็นขนาด6นิ้วสีดำด้านนะคะแบบไม่มีหมุดตัวนี้ออยไม่ได้เจาะเพิ่มเติมที่ตัวรถนะคะออยใช้เป็นการยิงซิลิโคนเก็บงานให้นะคะแล้วก็ตัวล้อแม็กเป็นแม็กลายยอดฮิตหรือว่าแม็กลายดอกไม้นั่นเองพร้อมกับยาง Monster AT3 นะคะเป็นยาง all terrain นะคะเหมาะกับการขับขี่ในทุกๆสภาพถนนเลย แล้วก็ในส่วนของชุดครอบแก้มนะคะจากเดิมที่เป็นสีโครเมียมออยครอบให้เป็นสีดำด้านกระจกมองข้างเราเป็นสีดำเงาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ ด้านบนมาพร้อมคิ้วกันสาดเข้ารูป4ชิ้นนะคะพร้อมกับตัวราวหลังคาทรง Wildtrak ด้านบนแบบนี้นะคะเราใช้เป็นการยึด ติดตั้งเพื่อความสวยงามนะคะใช้เป็นการยิงซิลิโคนไม่ได้ยึดเจาะไปที่ตัวรถนะคะ ออยก็ติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของชุดเบ้ากันรอยให้กับคุณลูกค้าไปด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็เดี๋ยวออยพาไปชมในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างนะคะว่าภายในตัวรถเรามีฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ ในรุ่น XLT นะคะก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะคะ พร้อมระบบมัลติฟังก์ชันต่างๆนะคะ ควบคุมเครื่องเสียงหรือว่าสั่งการด้วยเสียงภาษาไทย พร้อมระบบ Cruise Control ช่วยล็อกความเร็วกรณีที่คุณลูกค้าวิ่งทางตรงในต่างจังหวัดแล้วเป็นระยะยาวนะคะ เพียงแค่ประคองในการแตะเบรกนะคะ และยังมาพร้อมกับไฟหน้าอัตโนมัติแบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติเช่นเดียวกัน หน้าจอเป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วที่รองรับ Android Auto Apple CarPlay มาให้แล้วจากโรงงานนะคะ ถือว่าสะดวกสบายในการใช้งานมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติทั้งหมด 10 สปีดนะคะ แล้วก็ในรุ่น XLT จะมาเป็นเบาะผ้านะคะ ถ้าเป็นตัว cab แต่ถ้าอยากได้เป็นเบาะหนังจะต้องอยู่ในรุ่นของตัว XLT 4 ประตูนะคะ ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังเรามาพร้อมกับชุดออฟโรดเช่นเดียวกัน roll bar เหล็ก Outlander ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลย มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ เรายึดเจาะที่ตัวรถให้นะคะ ตัวนี้แข็งแรงทนทาน สามารถใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ของแต่งทุกชิ้นเราคืนให้ที่ท้ายรถนะคะ สติกเกอร์ออกแบบเองได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะอยากได้เป็นลายไหนแบบไหน เรามีให้คุณลูกค้าได้เลือกเยอะแยะมากมายถึง 100 แบบเลยนะคะ ด้านหลังเราก็ติดตั้งให้ในส่วนของชุดครอบไฟท้ายนะคะ สีดำด้าน พร้อมกับตัวเบ้ากันรอยกับปลายดาบสีดำด้านแบบนี้เช่นเดียวกัน สติกเกอร์กราฟิกเราติดให้นะคะ เต็มฝาท้ายเลย แล้วก็ในส่วนของกันชนด้านหลังนะคะ จากเดิมจะเป็นกันชนท้ายทรง 5 อันนี้ลูกค้าอยากได้เป็นสายออฟโรดหรือว่าเป็นเหล็กนะคะ แล้วก็จัดให้นะคะ พร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดง ตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังที่อยู่ในกันชนเดิมออยก็ย้ายมาใส่ในตัวกันชนเหล็กให้นะคะ ตัวนี้ไม่ต้องกังวลในส่วนของ ตัวเซ็นเซอร์นะคะว่าจะสามารถใช้งานได้ไหม อันนี้ยังสามารถใช้งานได้อยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวรถนะคะ เรายกสูงนะคะ ลุยน้ำได้สูงสุดถึง 80 เซนติเมตรนะคะ แล้วยังสามารถบรรทุกได้สูงสุดถึง 1.3 ตันนะคะ โดยที่ไม่ต้องเสริมในส่วนของตัวแหนบบรรทุก และยังมีระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ ช่วยออกตัวขณะขึ้นทางลาดชันด้วย ระบบเบรกก็เป็นระบบเบรก ABS นะคะ กระจายแรงเบรก EBD ให้ด้วยนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจโปรโมชั่นรถยนต์ Ford นะคะ สามารถโทรหาออยได้เลยที่เบอร์ 0915036932 นะคะ หรือเป็น ID Line ตามลิงก์ด้านล่างที่ออยมีไว้ให้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับออยด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ